สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
แฮ่ สวัสดีค่ะ
เยอะไปค่ะ ไปไหนครับ
ห้องน้ำก่อน
คุณพีทมาแล้วครับทุกคน เอากระเป๋าไปใส่รถก่อน พี่แก้มอ่ะ
เอาไหนรองเท้าไหนดี
ใส่แบบคุณพีทไหม อืม จะได้เดินสบาย
บายค่ะ
ไปนะ
ทำไมอ่ะ
ป่า
คุยกับคนก่อนเร็วเฮ้ลูก ลูกจะขึ้นรถ
ทุกคน
พี่จุ๋มรองเท้าคู่ไหนนะ
สวัสดีครับ
ใส่สีขาวที่พีทอ่ะจะได้สบาย
ไป ไปด้วยเหรอ
เผื่อฝนตรงฝนตกคุณบุ๋ม
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่งั้นก็เอาเดิมอะ
เออมันเออมันชื้นอ่ะ
เดี๋ยวปวดหัวครับ
ไม่อันเนี้ย
เรามาขโมยกระดาษบ้านเขาด้วย ไปไว้ในรถแล้วก็
พี่จุ๊บเปียกดิ
ขโมยกระเป๋าไปหนึ่งใบเอาไปให้น้องครับ เฮ้ย
ไปเถอะ
รถนั่งได้สองคนเองครับ
ไปเถอะ
<laughs> ไปกับแม่ด้วยแต่ว่าเขาไปกันแล้วตั้งแต่เช้ากลิ่นนี่คือกลิ่นจังใช่กลิ่นกลิ่น
กินตัวหนูเอง
กลิ่นที่เหมือนกลิ่นเต่านี่คือกลิ่นจังเนาะ
คุณว่าจังอีกแล้วจังเพราะว่าหนูอะลูก
<laughs> ทุกคนเห็นคลิปที่แบบพาสปอร์ตหายไหมตลกมากครับ
นี่ขอได้ปะ
เอาเบรกเบรกกันไป
รองเท้านี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ใช่
ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะต้องถอดอยู่แล้วตอน เข้าวัด
นี่ค่ะ อุ้ย
โอ้ยโอเคทุกคนเราไปด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหรอ
วางเลย บ๊ายบาย